กราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็นะสวัสดีพี่วิยดานะที่เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศพร้อมนะที่ให้ความกรุณานะจองรถผ่านออนไลน์กับไอเสมนะเป็น New นิสสันอาเมร่าปี สองพันสิบเจ็ด นะเอื้อยแล้วซื้อเงินสดเลยบ่เบาหลายเก็บข้อนะเมื่อนี้ไอเสมก็จัดเตรียมจะส่งจังหวัดขอนแก่นนะซึ่งเอาไปส่งให้น่าจะเป็นลูกสาวหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าคุณพี่คนที่จองนะอ่าคือพี่วิยดาที่ทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะนะมาเมื่อนี้ไอเสมมารีวิวให้ครับนะคันนี้เป็นล้อแม็กเวลขอบสิบห้ายางไอเสมเปลี่ยนใหม่ให้ซีสินเลยนะหมดไปสี่พันแปดมั้งท่านจำไม่ผิด <laughs> นะนี่เพิ่งหักหักเอาไปล่างค่าแค่มาภายในสวยงามรถเดิมการันตีบ่ส้นบ่เสียวบ่ต่ำไฟหน้าก็เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าอันเก่ามันเหลืองมันเหลืองมันเหลืองหลาย
บ่ขัดบ่
นะ
บ่ขัดเลยบ่
ขี้ข้านคัด
โอ
นะก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยเพราะว่าไม้แลนหาหมื่นโลจริงแต่เจ้าของเก่าส่วนมากเจ้าของเก่าเขาขับแต่กลางคืนก็เลยเปิดไฟบอยไฟมันก็เลยเหลืองก็เลยเปลี่ยนไฟให้ใหม่นะมีเครื่องเสียงพร้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งดักเบิ้งดักเบิ้งดักมีตู้เครื่องเสียงเครื่องเสียงเปิดติดได้
้ โอ
นะเปิดติดเนี่ยมีคิตตี้ด้วยนะพวกคู่มือบอกแม่แรงยางอะไรก็มีครบครับนี่อ่าแม่แรงคู่มือแล้วก็ยางอะไรมีครบรับประกันว่ารถไม่เคยติดแก๊สนี่มีไฟกระพริบแป๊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 บนะฝาท้ายไม่เคยถอดฮะ
้ งานโชว์ตอนนี้ งานโชว์
เอองานโชว์ <laughs> นอกจากจากเครื่องเสียงแล้วยังเป็นไฟกระพริบด้วยภายในสวยงามนะขับทางไกลปกติไม่ต้องห่วงเพราะยางเปลี่ยนมาใหม่สดๆร้อนๆซิงๆนะเครื่องเสียง พี เอ็ม Power อยู่นี่นะอ่าท่อท่อซิ่งหนึ่งใบแต่ว่าเป็นเครื่องเดิมเลขไมล์นะห้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลนะตัวนี้เอื้อยแล้วขอให้รับประกันพร้อมหนึ่งหมื่นโล <laughs> ไอเสียมก็เลยเขียนรับประกันให้อีกหนึ่งหมื่นโลปกติคันนี้จะไม่รับประกันเพราะไอเสียมขายเพียงแค่ สองแสนเก้าพัน บาทซึ่งราคาปกติหน้าร้านเขาจะขายอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น สองแสนหกหมื่น แต่ว่าเป็นยังครับด้วยความไว้วางใจที่เอื้อยมาซื้อรถกับไอเสียมผ่านออนไลน์โดยที่บ่เห็นรถไอเสียมก็กล้าการันตีให้เพราะว่าสินค้าเขาเป็นสินค้าที่ของดีเขาก็เลยกล้าการันตีให้ลูกค้า
ครับผม
นะเอื้อยก็สบายใจได้บางนี้นะเพราะว่าเอื้อยซื้อรถผ่านออนไลน์บ่ได้บ่เบิ่งรถด้วยตัวเจ้าของเอง
ครับ
นะไอเสียมก็การันตีรีวิวให้ครับนะสวยงามพวงมาหลอกมาไล่นะบ่มีถลอกปอกเปิกเพราะว่าเลขไม้แค่แลนแค่หาหมื่นโลแท้ๆนะเครื่องเสียงข้างๆพร้อม นะ มาเบิงของเครื่อง เครื่องเดิมๆคันหน้าเดิมๆเด้อนะเบ้าโช้คอ่าแผ่นเพจเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงก็บ่เคยถอดหม้อกอก็อยู่ครบ นะเครื่องก็นิ่งๆ เครื่อง หนึ่งจุดสอง นะอันนี้ไฟเครื่องเสียง ไฟเครื่องเสียงร่องแก้มเดิมเบิด นะเอกสาร นะเอกสารไอ้เสมฝากคนขับรถไปแล้วคนส่งรถไปเรียบร้อยนี่อยู่ในเล่มเด้อ นะว่าเงินจองมาที่ หกหมื่น ลูกค้าโอนเงินมารอบแรกโอนมาหมื่นหนึ่งรอบสองโอนมาห้าหมื่น นะแล้วก็ไปส่งรถคอยชำระเพิ่มอีก นะมานะก็กราบขอบพระคุณพี่วิยดาหลาย ๆ ที่ให้ความไว้วางใจจองรถผ่านออนไลน์ นะซื้อรถไก่เสมการันตีให้ครับ นะว่าได้รถสวยรถงาม การันตีอย่างแน่นอน เล่มเอกสารก็พร้อมโอนเนาะลูกค้าก็ไปโอนเป็นชื่อลูกค้าเองแล้วก็ไปเปลี่ยนทะเบียนเป็นอ่าอยู่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่ได้เลยนะก็กราบขอบพระคุณพี่วิยดานะที่ให้ความไว้วางใจจองรถผ่านออนไลน์กับไอเสมนะก็ขอให้เอื้อยรวยๆเฮงๆขับขี่ปลอดภัยทุกการเดินทาง แล้วลูกค้าก็ได้ยินข่าวว่าจะกลับไทยประมาณวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ นี่แหละตุลานี่แหละนะก็ขอให้ร่ำขอให้รวยเรื่อยเด้อเมื่อใดเสียมพานไปขอนแก่นเดี๋ยวเสียมจะแวะเยี่ยมหา เมื่อนี้ไอเสียมไปแล้วครับผม สวัสดีครับ